สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวบางวันก็จะพามาที่วัดไร่ขิงนะคะ จังหวัดนครปฐม งานประจำปีวัดไร่ขิงค่ะ วันที่ สิบสองถึงยี่สิบ เมษายนนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ยังมีวันหยุดสงกรานต์อยู่ก็สามารถที่จะแวะไปเที่ยวได้นะคะ เหลืออีก สี่ วันค่ะ ที่สามารถที่จะไปเที่ยวชมงานได้ เดี๋ยวเราเดินชมบริเวณวัดกันก่อน ด้านหน้าจะเป็นบ่อปลาคาร์ฟค่ะ ปลาคาร์ฟเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราไปให้อาหารแล้วก็ให้นมปลาคาร์ฟกันนะคะ นี่เลยค่ะ มาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆปลาคาร์ฟอยู่กันยังไง เยอะมากเลยใช่ไหมคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ มีสีส้มสีเหลือง อีกหลายสีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่เราซื้ออาหารมาให้นะคะ ปลาคาร์ฟก็จะขึ้นมากินอาหารที่เราให้แบบนี้เลยค่ะ สีสันสดใสสวยงามมากเลย ปลาคาร์ฟในบ่อนี้เยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ หลังจากที่ให้นมให้อาหารปลาคาร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆบริเวณวัดค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ สวยงามน่าดูเลย ถ้าเป็นตอนกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาติดไฟไว้แล้ว มันก็จะมีไฟ เหมือนถ้าตอนกลางคืนเขาเปิดไฟอ่ะ มันก็จะเล่นไฟอะไรอย่างเงี้ย มีทำบุญบูชาเรือสะเดาะเคราะห์นะคะ แล้วก็มีส่งน้ำพระประจำวันเกิดค่ะ จะอยู่ด้านนี้เลย แล้วก็มาไหว้พระกันต่อนะคะ ได้ไหว้พระแบบนี้แล้วทำให้จิตใจเย็นลง แล้วก็รู้สึกสงบขึ้นมากเลยอะค่ะ บรรยากาศภายในนะคะ แล้วยังมีอีกหลายจุดเลยนะที่ให้เราได้ทำบุญไหว้พระค่ะ จะมีเสี่ยงเซียมซีทำนายโชคชะตาด้วย เมื่อเราเดินมาจนถึงห้องนี้นะคะ พอเดินเข้าไปข้างในแล้วก็จะเห็นเกี่ยวกับจิตรกรรมฝาผนังค่ะ เป็นศิลปะที่งดงามจริงๆ นี่ค่ะ ดูแล้วสวยมากจริงๆเลยนะคะ เดินต่อเข้าไปนะคะ ก็จะพบจิตรกรรมฝาผนังทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือเลยค่ะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ทั้งด้านซ้ายและขวามือ หลังจากที่เดินเข้ามาในบริเวณนี้นะคะ จะรู้สึกทั้งอึ้งทั้งทึ่ง คือสวยจริงๆอะค่ะ เดินมาก็นานพอสมควรแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดนะ ยังมีด้านหน้าอีกค่ะ ซึ่งเราดูคร่าวๆแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าค่ะ ตั้งแต่สมัยประสูติเลย เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูของกินรอบๆกัน ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วตอนนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาดูบริเวณงานนะคะ เพื่อนๆสายกินสามารถดูตรงนี้ได้เลย คือมีร้านค้ามากมายเลยค่ะ อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย ตอนแรกตั้งใจว่าจะลดความอ้วนนะคะ แต่ถ้าเจอแบบนี้แล้วเนี่ย พรุ่งนี้ค่อยลดแล้วกันเนาะ ปลาหวานแม่กลองค่ะ ห้าสิบบาทนะถุงหนึ่ง มันมีสามขนาดค่ะ ถุงเล็ก สามสิบห้า บาท ถุงกลาง ห้าสิบ แล้วก็ถุงใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะ น่าทานมาก ร้านต่อไปนะคะ น้ำพริกยายสำอาง ด้านนี้ก็จะเป็นกะละแมค่ะ กะละแมเขาย้อย เยอะมากเลยค่ะ น่าทาน น่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะคะ ร้านข้างๆก็จะเป็นกาแฟสด ข้าวโพดคั่วโพธารามค่ะ ถุงละ สามสิบห้า บาทนะ สามถุงร้อยค่ะ นี่ค่ะ มีทองม้วนด้วย ไม่ได้มีแต่ข้าวโพดอย่างเดียว มีข้าวเกรียบกุ้งด้วยค่ะ เกาลัดพิเศษตีน้อย เกรด เอ เลย ทองม้วนสดมะพร้าวน้ำหอมวัดไร่ขิงสูตรโบราณ น่าทานจังเลย โอ้หิวน้ำ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมเจ๊ลำไยนะคะ นี่ค่ะ กำลังนั่งทำ สดสดใหม่ๆเลยค่ะ ทอดมันปลาหมึกทอดมันปลากาย โอ้ยทำไมรู้สึกหิวข้าวขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย นี่ค่ะ มีขนม มีลูกชิ้นปลาเยาวราชด้วยนะคะ มีปลาหมึกทอด คือของกินเยอะมากค่ะในงานนี้ แล้วแต่ว่าเราชอบชอบกินอะไรอ่ะ ก็คือเราสามารถเดินดูรอบงานแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ เลือกซื้อกลับบ้านได้หรือว่าซื้อเป็นของฝากได้ อาหารเกาหลีก็มีนะคะ หมึกผัดเกาหลี หมึกผัดซอสเกาหลี ด้านนี้ก็จะเป็นอาหารไทย ข้าวปลาแกะ ใครที่ไม่อยากแกะเองก็ต้องนี่แหละค่ะ เขาแกะมาให้แล้ว สตรีทฟู้ดนะคะ หนึ่งสตรีทฟู้ด อาหารเยอะแยะเลยค่ะ คือเลือกซื้อไม่ไหวแล้ว ทำยังไงดี เพราะตอนนี้เห็นอะไรก็อยากจะกินไปซะทั้งหมดเลย เจอร้านอาหารเกาหลีอีกแล้วนะคะ หมึกผัดซอสเกาหลี ลองดูไหมคะ เผื่อจะได้ไปอยู่เกาหลี ฝึกไว้ให้ชิน หลังจากที่เดินดูเดินเลือกชม แล้วก็เลือกซื้อมาเยอะมาก ตอนนี้นะคะก็ใกล้เวลาจะกลับแล้ว ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังว่าง แล้วก็วันหยุดนี้ไม่ได้ไปไหนแวะไปได้นะคะ งานมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบ ยังสามารถที่จะไปได้นะคะ ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีก สี่ วัน ตอนนี้คงต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ